อ่าตอนนี้สั่งของมาแล้วนะครับ นี่นะครับยังไม่ได้แกะนะครับ ไม่ได้เปิดอะไรสักอย่างเลยนะฮะ จะดูนะครับจะได้ตามเป้าหมายที่สั่งหรือเปล่านะครับ ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ ให้ลูกได้ของดีๆด้วยหนอ ฝากใจ จางๆมาวัดสว่างกราบหลวงพ่อเสน่ห์ ต้องบนนะครับกลัวผิดพลาดนะครับนี่ยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยมาดูครับ นะครับ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจ สั่งของดีๆ ขอวอนหลวงพ่อช่วยที ให้ของดีๆอย่าเป็นอย่างอื่นนะครับไม่ใช่สั่ง มิกไปได้ก้อนหินไม่เอานะครับ นี่นะครับนี่นะครับแกะตัดแล้วนะครับ ไว้ ไว้เป็นหลักฐานนะครับ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจ สั่งของแค่นี้พอ บนนะไม่ต้องบนนะครับมิกนะครับ ดูดูนะครับไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ ดูนะครับเพื่อความ ดูดู โอ้โห ตัวใหญ่นะครับเนี่ย ฮะ อ๋อหม้อแปลงนะครับมีนะครับ มีอะไรอีกครับ ฮะ โอ้โห ตัว เนี่ยเหรอโอ้โห ลูกมันคนจน สั่งกันด้วยใจความหมายของพ่อ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้เฮ้ฮะเดี๋ยวลองเลยนะครับอ้าวของมีแค่นี้ครบแล้วนะครับ อ๋อมีคู่มือมีคู่มือ อ่าคู่มือเอาไว้นะครับ
พอยัง
โอเคครับ